สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เป็นเหตุการณ์ภาพรวมทำนายจากไพ่ทาโร่เนอะ ใครจะดูตามราศีนะคะ ก็ใช้วันเกิดนะคะ แล้วก็แบ่งตามราศีได้เลยนะคะ คำพยากรณ์อาจจะไม่ได้ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งเนอะ เป็นสถานการณ์ภาพรวมว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงคุณก็ข้ามไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณว่างๆอยู่ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะ ดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรบ้าง ไพ่ประจำตัวนะ ควีนถือถ้วยนะคะ Queen of Cups ขอเปิดหมดเลยนะ ใบที่2 ว้าว เป็นไพ่ที่ดี Four of Wands นะคะ จริงๆแล้วเป็นปีที่แม่หมอมองว่าตัวคุณน่ะมีพลังงาน มีกำลังใจ มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ มีความรักที่รายล้อมรอบๆตัวคุณมาจากครอบครัวคนรัก และคนที่ให้กำลังใจ รวมถึงตัวคุณน่ะ ก็รู้สึกว่า คือรู้สึกรักตัวเองอะอยู่แล้วนะ แม่หมอว่าคุณรู้ตัวเองว่าคุณชอบอะไร คุณใส่ใจอะไร และคุณกำลังเดินทางไปทำอะไร ปีนี้คนลัคนาราศีธนูเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนในตัวเองเนอะ เหมือนแบบอยู่ระหว่างเป็นคนที่มีไฟมีฝันแล้วกำลังเดินตามฝันตัวเองอยู่นะคะ แล้วคุณก็ได้พบเจอบริวารที่ดีมากมาย มีการเดินทางนะคะ Chariot 3เหรียญ หลายๆท่านมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มีรายได้ที่ดี การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง มีกินมีใช้จ่าย มีไว้ดูแลบริวารหรือครอบครัวนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย เนี่ยยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่อยากจะทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมหรือว่ามีงานประจำอยากจะทำธุรกิจเพิ่มเนี่ยมองว่าเป็นปีที่ดีนะคะ อาจจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานด้วยอาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนรู้จักที่รู้ สนิทสนมอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นแฟนนั่นเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายทำงานที่2เพิ่มเติม ใครที่ทำงาน ประจำ แล้วก็อยู่ในองค์กรนะคะ มีเกณฑ์ว่าเนี่ยองค์กรก็จะเติบโตค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันดูอนาคตสดใสนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือน แล้วก็มนุษย์ฟรีแลนซ์เช่นกันนะคะ ดู connection ค่อนข้างที่จะดี หากคุณอยากได้งานที่ดีนะ ให้คุณออกไปข้างนอกนะคะ make connection กับการงานเนี่ย การเงินมันจะมาด้วยกัน แล้วก็ชื่อเสียงความสำเร็จเนี่ยก็มาพร้อมๆกันเหมือนกันใครทำคอนเทนต์อยู่นะคะ การนำเสนอคอนเทนต์ออกสู่สาธารณชนภายนอกเนี่ยปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านเลย มี The Sun มี Eight of Wands นะคะ มี Six of Cups แปลว่า ให้คุณเลือกทำงานที่คุณถนัด อะไรที่คุณรัก อะไรที่คุณถนัดอยู่แล้ว คุณจะมี passion แล้วคุณจะทำมันออกมาได้ดี แล้วผลลัพธ์มันก็จะดียิ่งขึ้นไป Justice นะคะ แล้วก็ Page of Pentacle เนี่ย คืออะไรที่คุณคิดไว้อะตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ให้คุณค่อยๆลงมือทำและทำออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างและมันจะนำผลกำไรแล้วก็คือขายได้ว่างั้นเถอะ ประมาณนี้นะ มาดูในเรื่องของสุขภาพ อาจจะต้องกินข้าวให้ตรงเวลานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ แล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลา มีเรื่องอื่นๆที่ต้องระมัดระวังไหม ออกกำลังกายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ก็น่าจะดี แต่ว่าไพ่ Chariot บางทีคุณก็ออกกำลังกายบ้างอยู่ แต่แม่หมอว่าบางทีมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการวางแผนชีวิตชาวลัคนาราศีธนูในปีหน้า 2569 ก็คืออยากให้คุณเนี่ยเขียนแผนการออกมาให้มันมีไทม์ไลน์ชัดเจนนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณไม่หลงทาง และทำให้ได้ผลลัพธ์ตาม plan ตามกำหนดว่างั้นเถอะ มันขาดการจัดระเบียบที่ดีในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าดวงอ่ะมันก็เปิดนะ แต่อยู่ที่รอให้คุณลงมือทำในนี้นะคะ แม่หมอยังไม่ค่อยเห็นไพ่ action หรือว่าไพ่ในการลงมือทำสักเท่าไหร่ ขอให้เพิ่มการลงมือทำที่เป็น schedule ที่มันชัดเจนอะให้คุณทำทำทำให้มันเป็นเวลาอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นปีที่ปังมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเลยในเรื่องของการงานและการหาเงิน ธุรกิจที่ไปได้สวยเนี่ยออนไลน์เห็นชัดเจนมากนะค้าขายขายของ communication นะคะ การสอนการเรียน เกษตรก็ได้นะ แล้วก็มีอะไรอีก การค้าขายค่อนข้างที่จะโดดเด่น ธุรกิจเกี่ยวกับเอกสารอะไรอย่างเงี้ย การเรียนการสอน educate ก็ไปได้ดีนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กนะคะครอบครัว จริงๆก็แม่และเด็กอะนะ ก็มองว่าก็ยังไปได้ดีอยู่ งานศิลปะได้เรื่อยๆนะคะ งานศิลปะได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ อันนี้งานศิลปะก็รวมถึงบันเทิงอะนะ แม่หมอว่าก็ยังไปได้สวยค่ะ แต่ Queen of Cup เนี่ย คนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าคุณอยาก เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย อันเนี้ยมีคนเข้ามานะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยคุณเห็นไพ่ไหม บางทีเขาอาจจะเข้ามาทีละ2คน2คนนะ บางทีอาจจะเข้ามาพร้อมๆกัน คุณอาจจะต้องเลือกเนาะ ก็เลือกให้ดีๆนะคะ มีอัศวินถือถ้วยมาด้วย คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะอายุเท่าๆกัน หรือว่าอายุมากกว่า และบางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอ่อน เขาเรียกว่าหวั่นไหวนะ หวั่นไหว อาจจะรู้สึกว่าคนนี้อาจจะมีความโรแมนติกบ้าง คนนี้อาจจะดูเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นใจอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ บางท่านหรือบางคู่หรือหลายๆท่านนะแม่หมอว่ามันมีเกณฑ์ในการ return คนรักเก่าอยู่เหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าเพิ่งทะเลาะกันไปก็มีเกณฑ์ในการคืนดีกันอย่างชัดเจนแล้วก็ บางคู่อาจจะมีการกลับไปคบเพื่อนเก่าๆหรือคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะกลับมาได้ใหม่นะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเห็นมีคนพบรักแบบ เห็นปุ๊บเจอปั๊บปิ๊งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ มาดูไพ่ความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าคลิปนี้จบเร็วนะคะเพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะดีแม่หมอเลยเอ๊ะพูดอะไรดีนะ อาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ขออภัยอุ๊ยตายละ ใบแรกนะคะเห็นไหมไพ่บอกว่าคนโสดนะบางทีอาจจะมีการ spark กันอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเหตุการณ์เนี่ยอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะจุดไฟติดได้เร็วอย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณคนโสดราศีธนูทั้งชายและหญิงอันที่สองก็คือเป็นไพ่ balance นะเป็นหยินหยางอะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ เข้ากับคุณได้ดีนะคะเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกันเนี่ยเห็นไหมอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ช่างพอดีเหลือเกินพอดีพอดีกับเราจังเลย ก็เลยทำให้คุณตัดสินใจอย่างรวดเร็ว effort นะคะทีนี้ก็ในเมื่อคุณเจอแล้วนะคะที่เหลือไพ่ก็บอกว่าเป็นปีที่ดีในการที่จะเริ่มปลูกต้นรักนะคะดังนั้นอาจจะต้องใช้ความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ต่อไปถ้าเกิดว่าคุณชอบแล้วนะ ก็เรียนรู้นะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือ เราก็มีหน้าที่ที่จะเพาะต้นรักนะปลูกต้นรักอะไรอย่างเงี้ยดูแลความสัมพันธ์ให้ดีทำความรู้จักกันให้ดีหมั่นเติมความรัก ความโรแมนติก ความสัมพันธ์ก็จะไปได้สวย สำหรับคนมีคู่ สปายมันมีการแบบว่าในเมื่อเนื้อหอมใช่ไหมสำหรับคนมีคู่แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าคู่ของเราหรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเนื้อหอมด้วยเหมือนกันดังนั้นทั้งคุณและทั้งหรืออาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะมันก็มีการสอดส่อง อยู่เหมือนกันแหละว่าเราไปไหนเป็นยังไง แอบมีใครมาสนใจแฟนเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์ก็ยังแน่นแฟ้นกันอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวคุณที่งานยุ่งกำลังทำงานทำเงินได้อย่างดีนะอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นหรือว่าเจอหน้ากันน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Spy แล้วก็ เป็นไพ่ใบนี้ไพ่ใบสุดท้ายเป็น rejection นะคือรวมๆแล้วสำหรับคนมีคู่อ่ะการระแวงที่มากเกินไปนะหรือถ้าใครจับผิดได้เนี่ยก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าหันหลังให้กันได้เหมือนกัน ไพ่ใบนี้มันพูดถึงความเข้าใจผิดนะคะรวมถึงอาจจะแบบ งอนกันก็ได้หรือมันอาจจะรุนแรงถึงขนาดแยกย้ายเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีได้บ้างเหมือนกันนะแต่ว่าจากพื้นดวงแล้วเนี่ย อาจจะมีการลดความสัมพันธ์ได้ด้วยก็คืออาจจะยังไม่ได้เลิกกันหรือว่าหย่ากันขนาดนั้นหรอกอาจจะเป็นในลักษณะของเราลองห่างๆกันดูบ้างไหมถ้าเกิดความสัมพันธ์ลักษณะนี้มันอาจจะตึงเครียดเกินไประยะห่างในการทบทวนความรู้สึกของตัวฉันกับตัวเธอมันอาจจะจำเป็นนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเวลามันห่างกันเนี่ยมันก็ทำให้เราอะนึกถึงวันเก่าๆวันดีๆนะคะในวันที่เราทะเลาะกันหรือไกลกันเนี่ยตอนที่เราห่างกันเนี่ยเรายังคงมีความรู้สึกดีต่อกันแบบบริสุทธิ์ใจแบบไพ่ก็คือเด็กเนี่ยเขาเล่นด้วยกันนะมันมีความรักเนี่ยที่บริสุทธิ์อะมันเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังรักกันยังห่วงกันด้วยความรู้สึกที่มันจริงใจต่อกันนะความสัมพันธ์มันก็ไม่หายไปไหนนะคะ Justice ตรงเนี้ยมันพูดถึงว่า มันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเอกสารสัญญาการเจรจาเรื่องเอกสารการหย่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้อันนี้อยู่ในไพ่ตำแหน่งใบที่8เนี่ยมันก็ เขาเรียกว่ายังตกลงกันได้อยู่คือแม้ว่าความสัมพันธ์มันถูกถอยออกมา1 step อะแต่มันก็ อาจจะเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่นนะมันอาจจะเปลี่ยนจากคนรักไปเป็นเพื่อนกันหรือไปเป็น partner หุ้นส่วนคอยดูแล กันอยู่ห่างๆแบบนั้นก็ได้นะคะ มันก็มีแบบนั้นได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีคู่ไพ่ The Sun ใบนี้เนี่ยมันพูดถึง อันนี้เป็นเด็กขี่ม้าใช่ไหม เป็นพระอาทิตย์บางทีอ่ะ อีกมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเลือกตามความฝันอยากไปโบยบิน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกฝ่ายก็ปล่อยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นได้อยู่เหมือนกันไพ่ใบนี้ก็เคยเห็นนะในความสัมพันธ์แบบนี้นะ อ่ะ อยู่ที่เป้าหมายแล้วล่ะค่ะว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายอย่างไรหากคือคนลัคนาราศีธนูเนี่ยค่อนข้างไม่อยู่ในกฎเกณฑ์นะมันเป็นอะไรก็ได้นะแล้วก็ไพ่ฟรีดอมเนี่ยมันขึ้นมาชัดเจนมาก แม่หมอไม่ลงรายละเอียดเนาะมันเป็นภาพรวมแล้วก็หลายๆท่านมีเกณฑ์ในการเดินทางไปต่างประเทศติดต่อด้วยเรื่องของการงานอันเนี้ยไปได้สวยไปได้ดีและการเดินทางอันนี้อาจจะทำให้คุณได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆมาด้วยนะมันมีทางแยกทางเลือกไหมมีนะมีทางแยกทางเลือกถ้าเจอ2คนเจองาน2งานเจอคน2คนถ้ามีคนเก่าแล้วอาจจะเจอคนใหม่เพิ่มไหม มีได้นะ สรุปนะคะคนโสดก็เนื้อหอมนะใครที่เข้ามาก็ระวังเจอคนที่มีคู่เข้ามาด้วยแล้วเหมือนกันแล้วก็คนมีคู่นะคะก็ดูแลความสัมพันธ์ให้ดีนะคะเหมือนเติมความรักความเข้าใจแล้วก็อย่าระแวงกันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ถ้ามันไปจนสุดทางแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูแลแล้วก็ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ประมาณนี้มา ไพ่ปิดท้าย ขนนก message wonder และอะไรอีก key opportunity ลองฟังเสียงจากใจของตัวคุณนะคะแล้วก็ลองฟังเสียงจากจักรวาลคุณลองสังเกตเหตุการณ์รอบๆตัวคุณน่ะแล้วก็เสียงภายในใจของคุณดูว่าจักรวาลกำลังบอกอะไรกับคุณปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวคุณเป็นปีที่ message มันมาบอกว่ามันเป็นปีแห่งการเติบโตอีกขั้นหนึ่งของชาวลัคนาราศีธนูอีกเช่นกันนะคะ ข้อความนี้มาบอกว่ามันจะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์คุณนะ มี opportunity คือหรือโอกาสดีๆอ่ะที่มันรออยู่ โอกาสเนี้ย ดียังไง ดีในแง่ของที่มันจะเป็นโชคดีของคุณที่ทำให้คุณเติบโตในเรื่องของการงาน หรืออาจจะทำให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ดี หรืออันสุดท้าย เป็นปีที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น และทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ รู้ว่าเราชอบอะไรรักอะไร แล้วเราก็จะไปตามทางในสิ่งนั้นนะคะ ก็เลยมองว่าเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเหมือนกัน ที่จะได้ค้นพบเจอเส้นทางการเดินทางและเป้าหมายใหม่ของตัวเอง และเป็นเป้าหมายที่คุณชอบมัน นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีความสุข แล้วก็มีอิสระนะคะในการ ที่จะเดินทางและทำสิ่งต่างๆ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ